โผล่แล้วพระพุทธบาทเวินปลาท่าอุเทน1ปีมีครั้งเดียวช่วงน้ำโขงแห้งสุด น้ำโขงแห้งสุดในรอบปีรอยพระพุทธบาทเวินปลาอายุกว่า 2,000 ปีที่ท่าอุเทนนครพนมโผล่กลางแม่น้ำโขงให้ชาวพุทธทั้งสองฝั่งได้กราบไหว้บูชา1ปีมีครั้งเดียว ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงสงกรานต์ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดนครพนมว่าหลังจากที่ระดับน้ำโขงลดลงอย่างมากในช่วงหน้าแล้งล่าสุดอยู่ที่ระดับประมาณ 2-3 เมตรทำให้บริเวณแม่น้ำโขงหลายจุดเกิดสันดอนทรายเป็นพื้นที่กว้างถึงแม้จะเป็นปัญหาอุปสรรคต่อการเดินเรือสัญจรข้ามไปมาและเสี่ยงต่อปัญหาขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร แต่ในทางตรงกันข้ามนอกจากจะเพิ่มพื้นที่การเพาะปลูกให้กับเกษตรกรที่อาศัยอยู่ตามแนวริมฝั่งแม่น้ำโขงยังส่งผลดีต่อเรื่องการท่องเที่ยวช่วงหน้าแล้งโดยเฉพาะบริเวณกลางแม่น้ำโขงหน้าวัดบ้านเวินพระบาทตำบลเวินพระบาทอำเภอท่าอุเทนตรงข้ามกับบ้านเวินเหนือ ฝั่งเมืองหินบูนแขวงคำม่วนสปป.ลาวขณะนี้ ระดับน้ำโขงที่ลดลงอย่างมากจนทำให้โขดหินที่ประทับรอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์กลางน้ำโขงอายุราว 2,000 ปีโผล่ขึ้นเหนือน้ำที่ชาวบ้านเรียกว่ารอยพระพุทธบาทเวินปลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยลาวเคารพนับถือมาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งในช่วงหน้าแล้งของทุกปีหรือในรอบ1ปีจะโผล่ขึ้นมาให้ประชาชนนักท่องเที่ยวกราบไหว้บูชาในช่วงนี้ช่วงเดียวเท่านั้น ถือเป็นสถานที่สำคัญที่ชาวพุทธทั้งไทยลาวจะเดินทางมากราบไหว้ส่งน้ำรอยพระพุทธบาทนี้ในช่วงหน้าแล้งและเทศกาลสงกรานต์ทุกปี สำหรับรอยพระพุทธบาทเวินปลาแห่งนี้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญมากและถูกบันทึกไว้ในหนังสือใบลานตำนานพระอุรังคธาตุสมัยสร้างพระธาตุพนมรุ่นแรกหรือกว่า 2,500 ปีมาแล้วโดยได้ระบุไว้ว่า ครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังตรัสรู้จาริกมาเผยแผ่พระธรรมในชมพูทวีปลุ่มน้ำโขงล่องมาตามลำแม่น้ำโขงได้มีเหล่าพญานาคใต้เมืองบาดาลและพญาปลาปากคำที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้แปลงกายนิมนต์พระองค์ลงไปแสดงธรรมใต้บาดาล และก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นมาโลกมนุษย์เหล่าพญานาคและพญาปลาปากคำได้ร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนพระองค์ไหว้กราบบูชา พระพุทธเจ้าจึงได้ประทับรอยพระบาทไว้บนโขดหินแห่งนี้ คือรอยพระพุทธบาทเวินปลา จนเป็นที่ปรากฏมาถึงทุกวันนี้ รอยพระพุทธบาทเวินปลาอยู่ห่างจากริมตลิ่งประมาณ 100 เมตร ในช่วงหน้าฝนน้ำโขงเพิ่มระดับจะจมอยู่ใต้น้ำไม่สามารถมองเห็นได้ จะโผล่มาเฉพาะช่วงหน้าแล้งที่น้ำโขงลดเท่านั้น ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่กราบไหว้ประชาชนทั้งชาวไทยชาวลาวมาแต่อดีต และถือเป็นสถานที่สำคัญที่ประชาชนนักท่องเที่ยวจะได้มาร่วมกราบไหว้ส่งน้ำขอพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์1ปีมีครั้งเดียว ซึ่งในช่วงหน้าแล้งทางอบต.เวินพระบาทร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่จะร่วมกันจัดพิธีบวงสรวงตามประเพณี และสร้างสะพานเชื่อมลงไปให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้ไปชมและกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล ส่วนในช่วงหน้าฝนที่ไม่สามารถเห็นได้ก็สามารถกราบไหว้บูชารอยพระพุทธบาทเวินปลาจำลองที่จัดสร้างไว้ภายในวัด รอยพระพุทธบาทเวินปลานครพนม ตำนานความเป็นมาของรอยพระพุทธบาทเวินปลากล่าวไว้ว่า ในสมัยครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระภิกษุรูปหนึ่งล่องเรือมาตามลำน้ำโขง พอมาถึงสถานที่ซึ่งประดิษฐานรอยพระพุทธบาทในปัจจุบัน เกิดหิวน้ำแต่ไม่มีขันตักน้ำ จึงเด็ดเอาใบด้ายมาทำเป็นจอกตักน้ำ โดยมาปรงอาบัติ ต้นด้ายมีอยู่สองชนิดคือต้นด้ายธรรมดา และต้นด้ายท่านมรณภาพไปแล้ว จึงเกิดเป็นพญาปากคำ ปลาตะเพียนทอง มีบริวารถึง500ตัวเพื่อชดใช้กรรม ตำนานกล่าวด้วยว่าพญาปากคำตัวนี้อายุยืนไปจนถึงพระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิทธัตถะเสด็จมาที่อำเภอธาตุพนม แล้วได้เสด็จผ่านนมัททีพระธาตุอิงอัง เมืองท่าแขกประเทศลาวแล้ว เสด็จเลยมาถึงที่ตั้งรอยพระพุทธบาทเวินปลา พระองค์จึงตรัสตอบว่า มีพญาปากคำตัวหนึ่งแสดงอาการอยากได้ของที่ระลึก เพื่อให้คนกราบไหว้บูชาพญาปากคำ จึงถือโอกาสเล่านิทานประวัติดังกล่าวข้างต้น เสร็จแล้วพระองค์จึงประทับรอยพระบาทไว้ที่โขดหินกลางแม่น้ำ ห่างจากฝั่งประมาณ100เมตร ห่างจากวัดพระบาทเวินปลาประมาณ150เมตร เหตุที่ชื่อว่าพระพุทธบาทเวินปลา เพราะรอยพระพุทธบาทตั้งอยู่ในโขดหินกลางน้ำ ภาษาพื้นเมือง เวินคือวังน้ำวน และเนื่องจากพญาปากคำเป็นผู้ขอรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ จึงได้ชื่อว่ารอยพระบาทเวินปลา ความสำคัญต่อชุมชน รอยพระบาทเวินปลาจะปรากฏในช่วงเดือนเมษายน โดยจะปรากฏชัดในช่วงสงกรานต์และจะมีประเพณีนมัสการบูชารอยพระพุทธบาทเวินปลา ในช่วงเวลา 12 เมษายน ถึง 16 เมษายนทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคล รอยพระพุทธบาทเวินปลา ที่ตั้งบ้านเวินพระบาท ตำบลเวินพระบาท อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม สภาพภูมิศาสตร์ รอยพระพุทธบาทเวินปลา อยู่โขดหินเล็กๆ ในแม่น้ำโขงที่บนฝั่ง ห่างกันประมาณ 100 เมตร ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีเนินดินเล็กๆ ขนาด 30 คูณ 50 เมตร สูง 1 เมตร จากพื้นที่โดยรอบเรียกว่าดอนพระบาท บริเวณนี้มีลำน้ำใกล้ๆ คือ ห้วยทวย ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือ และห้วยบ่อ อยู่ด้านทิศใต้ หลักฐาน ศาสนสถานสำคัญในบริเวณนี้มี2แห่งคือ รอยพระพุทธบาทเวินปลา ประดิษฐานอยู่บนโขดหินในแม่น้ำโขง และซากฐานเจดีย์บนเนินดินดอนพระบาท ซึ่งอยู่บนตลิ่งเยื้องกับรอยพระพุทธบาทเล็กน้อย รอยพระพุทธบาทเวินปลา เป็นรอยพระบาทที่อยู่บนโขดหินเล็กๆ ในแม่น้ำโขงไม่ห่างจากตลิ่งมากนัก โขดหินนี้อยู่ในแนวตั้งเอน มีขนาดยาว 2.10 เมตร สูงพ้นน้ำขึ้นมา 1.98 ถึง 2 เมตร ด้านบนมีลักษณะคล้ายรอยเท้ามนุษย์2รอย รอยบนอยู่ในแนวนอน รอยล่างอยู่ในแนวตั้ง รอยพระพุทธบาทเวินปลา คือรอบพระบาทที่อยู่ด้านบน ลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง 55 เซนติเมตร ยาว 2.05 เมตร ฝ่าเท้าเป็นแผ่นแบนเรียบ ตรงกลางมีรูกลม1รู มีนิ้ว5นิ้ว นิ้วโป้งอยู่ด้านล่าง สันนิษฐานว่าร่องรอยที่เกิดบนโขดหินนี้มีส่วนคล้ายพระพุทธบาท ลักษณะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มาภายหลังมีการสกัดตกแต่งเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย จึงทำให้เหมือนรอยพระพุทธบาทมากยิ่งขึ้น รองเท้ามาร สันนิษฐานว่าเป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกเพื่อให้สัมพันธ์กับรอยพระพุทธบาท ซึ่งอยู่ด้านบน รอยนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ลักษณะเป็นรอยบุ๋มลงคล้ายรอยเท้ามนุษย์มาก กว้างขนาด 40 เซนติเมตร ยาว 1.15 ถึง 1.20 เมตร ใต้โขดหินนี้มีเศษอิฐกระจายเกลื่อน สันนิษฐานว่าเป็นซากอาคารเก่าที่ถูกน้ำกัดเซาะพัง ลงแม่น้ำไปแล้ว และยังเชื่อว่าในน้ำมีพระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์ ซากเจดีย์ก่อด้วยอิฐ1องค์ ปัจจุบันเหลือแต่ฐาน มีขนาดกว้าง 150 คูณ 180 คูณ 70 เซนติเมตร บริเวณนี้ยังมีเศษภาชนะดินเผา ภาชนะดินเผาบรรจุกระดูก และที่สำคัญคือ เศียรพระพุทธรูปสำริด1เศียร ขนาดกว้าง 3.8 เซนติเมตร สูง 5.6 เซนติเมตร ลักษณะพระพักตร์มีพระเกศาขมวดขนาดเล็ก พระกรรณเป็นขมวดม้วน และมีรอยขีดยาวมาติ่งพระกรรณ เศียรพระพุทธรูปนี้สร้างขึ้นโดยใช้เทคนิคการหล่อสำริดแบบศูนย์ขี้ผึ้ง การหล่อยังไม่ดีนัก ผิวสำริดไม่เรียบ โลหะมีส่วนผสมของทองแดงค่อนข้างมาก มีร่องรอยการลงรักปิดทอง ด้านอายุนั้นนักวิชาการบางท่านเสนอความเห็นว่า น่าจะอยู่ในช่วงสมัยทวารวดี บางท่านเสมอว่าเป็นพุทธศิลป์ลาว อายุรอยพระพุทธบาทเวินปลา มีคำกล่าวอ้างอยู่ในตำนานอุรังคธาตุ ซึ่งเป็นตำนานที่น่าจะแต่งขึ้น ในราวปีพ.ศ. 2176 ถึง 2181 ดังนั้นรอยพระบาทแห่งนี้คงจะเป็นที่นับถือมาไม่ต่ำกว่าพุทธศตวรรษที่ 22